ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปล่างนะครับ สูตรล่างสอนสูตรกันนะครับ แนะนำสูตรให้เพื่อนๆได้เอาไปเก็บไว้ทำดูนะครับผม สูตรนี้สองสูตรนี้ก็ตั้งแต่ ปีนี้มาก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ก็มาดูกันว่ามันจะชนกันไหมมันชนแล้วจะมาหรือเปล่าหรือไม่ชนจะทำยังไงมาดูกันครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะแนะนำสูตรก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1เราจะใช้ ร้อยบนนะครับร้อยบนบวกหน่วยครั้งที่1นะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ก็ไปบวกเลขคงที่นะบวก3บวก3บวก5นะครับผม จะได้เด่นตามนั้นนะครับ สูตรที่2ก็ใช้10บนนะครับบวกร้อยครั้งที่1บวก8คงที่นะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ แล้วก็บวก2คงที่บวก1บวก1นะครับผม ตามนั้นนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้เวลายาวนานเกินนะครับเราก็มาทำกันเลยนะครับสูตรที่1นี่เราจะใช้ ประจำ งวดวันที่17เดือนมกราคม2567นะครับ เราก็จะไปเอาของงวดวันที่30เดือนธันวานะครับวันที่30เดือนธันวาของพ.ศ. 2566นะครับมาทำนะครับ งวดประจำวันที่30เดือนธันวา2566ก็เลข จะเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็ออกที่544นะครับ แล้วก็จะเอาหลักร้อยก็คือ5นะครับผม เดี๋ยวตั้งนะครับการทำนี่ผมจะไม่ให้เห็นนะครับเพราะว่าสถานที่มันเกะกะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะครับ เอา5แล้วก็ไปเอาหลักหน่วย หมุนหน้านะครับหมุนหน้าครั้งที่1นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยได้0 5บวก0ได้5นะครับ ได้เท่ากับ5 5บวก5ได้เด่นแล้วนะครับได้ผลออกมาแล้วบวก3นะครับ3คงที่ได้8ได้เด่นนะครับ8แล้วก็บวก3นะครับบวก3คงที่อีก1ตัวได้1ได้1มาแล้วก็บวก5คงที่อีกตัวนึงได้6นะครับสรุปแล้ว สูตรนี้จะได้เด่น4ตัวนะครับ จะเด่น4ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ พยายามทำความเข้าใจเอานะครับผม อาจจะ มั่วๆนิดนึง <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับ มือใหม่หัดขับก็อย่างนี้แหละครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงช่องสูตรที่1เลยนะครับ สูตรที่1ทำไปแล้วได้5ได้8ได้1ได้6นะครับ แล้วก็ งวดที่1เดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาพันธ์ เราจะใช้ ของวันที่17เดือนมกราคมนะครับได้เลข9หลักร้อยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านย้อนไปดูเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำตามที่อันนี้มันถ้าเรามาอธิบายอย่างนี้มันจะยาวนะครับ ได้เลข9นะครับ9บวก9นะครับ9บวก9ได้8นะครับผมเอามาลงเลยนะครับ9บวก9ได้8 8บวก8บวก3 8บวก3ได้1นะครับ8บวก3ได้1 1บวก3ได้4นะครับ4บวก5ได้9นะครับ ไปอย่างไวเลยนะครับ วันที่1ได้0 0บวก3นะครับ0บวก3ได้3ครับ ได้6ครับ ได้9นะครับได้4ครับ โอเค วันที่1เดือนมีนานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดือนมีนานะครับโอเคนะครับ ได้เลข6นะครับ6บวก5 6บวก5ได้1นะครับ ได้4ครับ ได้7ครับ7บวก5ได้2นะครับ โอ้ตัวใหญ่ดีมากมองเห็นได้ชัดดีครับ แล้วก็ งวดถัดมานะครับ เดือน4เมษายนนะครับ อ้าวไม่ใช่ วันที่ โอ้ผิดแล้ว วางตัวผิดแล้วครับ <coughs> วันที่1เดือนมีนา ได้6บวก5ได้1โอ้ไม่ใช่ ต้องเอาของอันนี้ วันที่1เดือนมีนาต้องเอาของ16เดือนกุมภามาทำนะครับ3บวก6ได้9นะครับโอ้โหผิดเลย ทำไงเนี่ย3บวก6ได้9นะครับ โอเคครับ พอจะอันนี้กันได้หรือเปล่าครับผมจะเอาตัวสีแดงแทนนะครับ เอาตัวสีแดงแทนนะครับ ได้9ครับ ได้2ครับ2บวก3ได้5ครับ5บวก5ได้0นะครับ ตัวสีแดงนะครับตัวไอ้สีน้ำเงินไม่เอานะครับแถวนี้นะครับ โอ้ต้องขอโทษขออภัย FC ผู้ชมทั้งหลาย ผิดช่องครับตัวมันเล็กมองไม่ค่อยเห็นนะครับ กลายเป็นเลอะเทอะไปเลย เมื่อกี้ก็ ของงวดวันที่16เดือนมีนาครับมันจะได้1เนี่ยถูกช่องนะครับเมื่อกี้ผมเอามาผิดช่องนะครับ เห็นไหม ได้1ได้1ได้1ได้4ได้7 7บวก5ได้2นะครับ โอเคครับ ถัดมา ก็6บวก5 6บวก1 6บวก1ได้7นะครับ ได้7 7 3บวก3ได้0นะครับ ได้3ครับได้8ครับโอเคครับ งวดถัดมานะครับ งวดถัดมาก็จะได้4บวก2นะครับจะได้6 4บวก2จะได้6 4บวก2จะได้6 6นะครับ ได้6ได้9ได้2ได้7นะครับ5 5บวก9ได้4ครับ ได้7ครับ ได้0ครับได้5ครับ เราจะไปดูสูตรที่2เลยนะครับสูตรที่2นี่ผมเขียนไว้แล้วผมจะเอามาเขียนลงข้าง ให้ผู้ชมได้ดูเลยนะครับสูตรที่2นะครับ จะได้ไม่ต้องไป คิดนานมันจะเสียเวลานะครับเวลามันจะมากไปกว่าเพื่อนๆจะ ขี้เกียจดูกัน วันที่17นะครับ วันที่17ได้8ได้0ได้1ได้2นะครับ ได้9ได้1ได้2ได้3สูตรที่2นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปทำดูนะครับว่าจะตรงตามที่ผม เขียนมาหรือเปล่านะครับ 5 6 7นะครับ แล้วก็7 9 0 1 9 0 1ครับ แล้วก็5 7 8 9ครับ โอ้นั่งทำสูตรอยู่ในบ้านก็ร้อนมากนะครับ ร้อนร้อนจริงๆวันนี้ปวดหัวไปหมดเลย บ้านเพื่อนๆบ้าน FC ทุกคนฝนตกไหมครับ โอ้ร้อนมากเห็นข่าวพายุเข้า ครับเราทำได้แล้วเราก็จะมาอันนี้กันนะครับว่าเลขของแต่ละงวดออกอะไรนะครับ งวดวันที่17เดือนมกรานะครับเลขที่ออกเลข2ตัว เลข2ตัว ล่างนะครับเลขจะออก61นะครับ ถัดมาออก09นะครับ ถัดมาออก43ครับ79ครับ ใครมีที่ตรวจย้อนหลังก็เอาออกมาดูนะครับว่าผมเขียนถูกไหม จะได้ ทักกันได้นะครับ ถ้าผมเขียนผิดนะครับ90 79 17ครับเอาละครับคราวนี้เราจะมาดูชนนะครับว่าไล่ชนไหมมันจะชนยังไงนะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2มันชนกันตรงไหนครับ เลขออกอะไรครับเลขออก61นะครับชนที่1นะครับ ชนที่1เข้าไหมครับเข้าครับ อันไหนที่ไม่ทันก็ รีย้อนหลังได้นะครับ สูตร งวดวันที่1เดือนกุมภานะครับชนที่ตัวไหนครับ ชนที่9ครับ ชนที่9ครับเข้าไหมครับเข้าครับ งวดที่10วันที่16กุมภาพันธ์นะครับชนที่ตัวไหนครับ ชนที่3นะครับเข้าไหมครับ เข้าไหมครับเข้าครับ งวดวันที่1ของเดือนมีนานะครับ เลขออก79นะครับชนที่ตัวไหนครับชนที่9นะครับ ชนที่9นะครับตัวนี้ก็ FC ซูมดูนะครับชนที่9ครับ เข้าไหมครับเข้าครับ งวดวันที่16เดือน มีนานะครับ เดือนมีนาเลขออก78นะครับชนที่ตัวไหนครับชนที่7นะครับ ชนที่7นะครับเข้าไหมครับ เข้าครับ งวดวันที่1เดือนเมษายนนะครับเลขออก90นะครับ ชนไหมครับ ชนที่8ครับ ชนที่8แต่8ไม่เข้านะครับชน8ไม่มาครับไม่มาแต่ว่า เลขที่ไม่ชนยังมานะครับเลขที่ไม่ชนมีนะครับ0990มีครับ ติดก็ถือว่าโอเคเป็นแนวทางได้นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในนี้มาแน่นะครับ งวดที่วันที่16เดือนเมษายนนะครับเมษายนนะครับ เลขออก79ครับชนไหมครับ ชนที่7นะครับ ชนที่9ด้วยนะครับชนที่9ด้วย โอเคงวดนี้มา2ตัวมาครบเลยนะครับ สดสดร้อนๆไปเลยครับ งวดวันที่2เดือนพฤษภานะครับ17นะครับ ที่เราได้07จากแม่ตะเคียนนะครับ โอ้แต้มเดียวจริงๆ17ชนที่ตัวไหนครับชนที่7ครับ เข้าไหมครับเข้าครับ ชนที่7นะครับ ก็พอเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางครับ ถ้าไม่ชนประกบคู่ได้เลยนะครับมาด้วยกันนะครับถ้าไม่ชน มาครบทั้ง2ตัวแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูงวด วันที่16เดือนพฤษภานะครับ2567ครับ ว่าจะชนตัวไหนไหม โอเคครับเดี๋ยวมาทำก่อนนะครับผม สูตรที่1นะครับใช้ร้อยบนนะครับ สูตรที่1ใช้ร้อยบนนะครับใช้1บวก ใช้ร้อยบนบวกหน่วยครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่1ได้4นะครับ1บวก4นะครับ1บวก4ได้ผลลัพธ์5นะครับ คราวนี้เอา5มาวางนะครับ สูตรที่1 5บวก3ได้8นะครับ8บวก3ได้1นะครับ1บวก5ได้6นะครับ คราวนี้สูตรที่2ครับสูตรที่2ใช้10บนนะครับ10บนก็คือ1นะครับ10บนคือ1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่1นะครับ หลักร้อยครั้งที่1ก็ได้1นะครับ ได้1เป็น2 2นะครับ อ้าวโอ้เดี๋ยวบวกผิดดียังไม่ได้ลง เพราะเรายังไม่ได้บวกเลขคงที่นะครับ หลักสิบครั้งหลักสิบบนก็ได้ที่1นะครับหลักร้อย หมุนครั้งที่1ก็ได้1นะครับบวกกันเป็น2นะครับบวก2มาบวก8คงที่นะครับ เป็น0นะครับ ใส่0ครับ0บวก2ได้2นะครับ2บวก1ได้3ครับ3บวก1ได้4ครับ โอเคครับเราก็มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ชนไหมครับ ชนไหมครับไม่ชนนะครับไม่ชนเราทำยังไงครับ เลขตัวนี้ไม่ชนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ชนมันจะเหมือนตัวนี้นะครับแถวนี้ที่ออก90นะครับมันไม่ชนนะครับหมายความว่าเลขอยู่ในนี้น่าจะมาครบล่างนะครับ เลขที่หายไปนะครับ เลขที่หายไปคือ7นะครับ79นะครับ เลขที่หายไป79น่าจะไม่มาล่างนะครับ ถ้าเป็นตามแถวนี้นะครับ ถ้าเป็นตามแถวนี้ งวดที่ออก90ก็มาสูตรละตัวนะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะครับ ก็ถือว่าสรุปได้ว่า7กับ9ไม่น่าจะมีข้างล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอามาตัดให้นะครับหาสูตรมาตัดให้สูตรนี้ก็ คลิปนี้ก็น่าจะได้แนวทาง เลขที่ใครจะเล่น7เล่น9ก็ เบาๆไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าไม่มีในสูตรนะครับถ้าว่ามันเป็นเหมือนงวดนี้นะครับที่ออก9 90นะครับ สูตรนี้ ได้0สูตรนี้ได้9นะครับไม่ชนก็กอดคู่ใส่กันนะครับ มางวดวันที่16เดือน5เดือนพฤษภา2567ก็ไม่มี9ไม่มี7นะครับ2สูตรก็ ข้างล่างนะครับเฉพาะข้างล่างนะครับ เอาทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็เป็นแค่แนวทาง ว่าเราจะ คิดยังไงคำนวณยังไงนะครับ ก็สูตรนี้ก็เก็บไว้คำนวณกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะหาสูตรมาตัดให้นะครับว่า จะจับเด่นแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะได้แค่มาสอนสูตรนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ